สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานทางดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา หลายสาขาอาชีพเนาะครับ พี่น้องทางสปป.ลาวสบายดีเด้อ ครับสำหรับเสาร์นี้ก็พอกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ ลุงอ้วนก็ได้มีโอกาส มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรผู้นอนไห้นอนหน้านะครับ วันนี้มาขออนุญาตถ่ายทำคลิป เพื่อนำเสนอวิถีชีวิตของพ่อพี่น้องนะครับ ผู้ มักเหตุการเกษตรนอนไห้นอนหน้า ลุงอ้วนที่เขาไปถามไทย นะครับ พี่น้องเพิ่นอยู่หมู่บ้านใดเนาะครับ ชื่อว่าจังใด เพิ่นก็เฮ็ดปลูกพืชผสมผสานนะครับเฮ็ดการเกษตรนอนไห้นอนหน้า นะ เพิ่นจ่อน้ำบาดาล <laughs> ลุงอ้วนก็แวะเข้ามาผ่านมาโดยบังเอิญแหละครับ ว่าสิไปถ่ายคลิปของงัว พอดีได้บรรยากาศ ผู้เพิ่นนอนไห้นอนนาพี่น้องเกษตรกรเนาะครับ ก็เลยเข้ามาทักทายถามไทยเพิ่น นะครับสถานที่หมองอยู่เพิ่นก็ได้ เป็นตะยูครับ เพิ่นปลูกพืช สนใจน้ำทุเรียนนะเพิ่นว่ามันปลูกทุเรียนน้ำ ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเราจะเก็บขยะ มามันดื้อมามัน
<laughs> ไอ้เนาะพี่น้อง อันอยู่บ้านไหนครับ พี่น้องเฮานี่
อ่า ยายมาเตะชัยภูมิจ้า
อยู่ โอ้พี่น้องชัยภูมิย้ายมาอยู่เนี่ย
จ้า ยายมาอยู่นี่ทั้งเพื่อนจะอยู่เพชรบูรณ์
ครับผม โอ้มาอยู่นี่จักปีแล้วครับนี่
เพิ่งจะมาอยู่ได้ปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับมาบ้านครับโอ
กำลัง้จะทำกับข้าว
เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องครับ
กำลังเฮ็ดกับข้าว
ลุงอ้วนก็
รอเบิ้งเลยค่ะรอเบิ้งเลย
ครับผม ลุงอ้วนมักวิถีชีวิตอันพี่น้องเกษตรกรครับผู้นอนไห้นอนนา คนสไตล์เดียวกันมักแบบเดียวกันครับคนมักเกษตร อันข้างหลังคนของเฮาบ่ครับก็ได้
แม่น
เลี้ยงหยังครับมัน ไก่บ่ฟาร์มไก่บ่น่ะ
ตรงนั้นใกล้อันนี้บ้านของอาจ้ะ
ครับ
ค่ะเป็น
โอ
ของอา
้ เพิ่นปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้อง
เอาตายเตะแล้ว
สาเฮานี่เลี้ยงปลายังครับนี่
ปลาดุกปลานิลปลาตะเพียน
โอ้
น้ำมันแห้งแล้วจ้ะ
ปลูกจำหน่ายหรือโอ้เลี้ยงจำหน่ายหรืออันไว้แต่
อ๋อเลี้ยงไว้กิน
ไว้แต่กินเนาะครับในครัวเรือน
จ้า ของเรา
ครับ
พาตัวเองก่อน
ครับอยู่แบบพึ่งพาตัวเองครับ
ก็คือทำแบบ ไอเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ
ครับ โอ้เพิ่นออกมาอยู่ให้อยู่หน้าครับ
มันเงียบสงบดี
ครับ มักบรรยากาศแบบนี้แหละครับ
ตอนเช้าหมอกสวย
บรรยากาศ พื้นที่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ เพิ่นเผาถ่านใส่ในครัวเรือนครับพี่น้อง
ทดลองดู ทดลองเบิ่ง
ใส่ถัง
บ่เคยเผา เคยเผาแต่แบบว่าไอ้
เห็น ผมเห็นเพิ่นเผาหลายเด้อครับแบบนี้ ใส่ในครัวเรือนนี่ โอ้มันเผาท่อนใหญ่ปานนี้ก็ได้ตัวนี้เนาะ ไม้ขนาดใหญ่ปานนี้ อันนี้เป็นนาเขาเองบ่ครับนี่พื้นที่นี่
หน้านนจ้ะ
โอ้พื้นที่ยักไรครับนี่
พื้นที่รวมๆแล้วก็หาอะไร
ครับ
ก็รออบตเพิ่นมาทำใบโฉนดให้ใหม่
โอ้ย้ายเข้ามา อยู่เขตตำบลนาหนังเป็นทางการแล้วบ่ครับนี่จากชัยภูมิมานี่
จ้าย้ายมาแล้วจ้ะ ย้ายมาแล้ว
<laughs> เป็นพี่น้องทางอำเภอโพนพิสัยหนองคายแล้วเด้อเต็มตัวแล้วครับพี่น้อง
จ้า บ้านเกิดเราอยู่เมืองเลือนนี่เนี่ยจ้ะ
โอ้อยู่เมืองเลย
จ้าอยู่ปากชมนี่จ้ะอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อำเภอปากชม มีครบวงจรเลยพี่น้อง มาอยู่ให้อยู่หน้า
ก็ จะมีโครงการหลายอย่าง
ครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆทำทีละอย่าง
ปลูกพืชผสมผสาน โอ้ขามพี่น้องไอ้สวรรค์บักขามในบ้านขามสมและขามหวานครับนี่
สามตม
ขามสมขามเปรี้ยวไว้ได้
เปรี้ยว
ขายเม็ดขายเนื้อ แพงนี่ครับนี่ขามสมนี่ มันสุกมากนี่ โลหนึ่งบ่ธรรมดานี่นะเขาแกะ เอาแต่เนื้อมันขาย
40 50
ครับ
เอาไปกินเท่านี้นะ
โอ้ดกครับดกดกดก
เพราะว่าเป็นคนมักกินมะขามกันพากันมักอีหยังคือปลูกอย่างงั้นไปเลยเนี่ยมักกินแบบใด
ครับ ครับ หมองอยู่เพิ่นกับกระทะรัดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
คือพากัน
อบอุ่น
เดี๋ยวก็จะขยับตรงนั้นนะคะพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
ครับ ครอบครัวอบอุ่น
จะเอาไว้ทำบ้านหลังใหญ่
บ้านน้อยในป่าใหญ่ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
แม่นจ้ะ
ครับโอ้เขาท่าครับพี่น้อง
เนี่ยเขาไปเบิ้งแล้วค่ะ
ได้มาเห็นบรรยากาศหมองอยู่หมองเศร้าของพี่น้องผู้เพิ่นมาเกษตรครับ
ย่างเขาไปเบิ้งแล้วค่ะ
ครับ โอ้ต้นทุเรียนคือต้นหยังครับนี่
อันนี้ต้นมันปู
มันปูป่ะครับนี่
จ้ามันปูเป็นยอด
โอ้ที่ผมเห็นเขาเอาไป กินกับลาบ
แมน ตอนนี้มันหนาแรงก็เลยบอก
เบิ่งพืชพันธุ์ครับ ต้นไม้ต้นไร
มะเขือ
มีแต่อาหารการกินทั้งนั้นเลยนี่
ข้างหลังก็แม่นนะคะปลา
มะเขือ มันปลูกพืชผสมผสานโอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยอยู่ไห่อยู่หน้าเพิ่นก็บ่อยู่ธรรมดานี่พืชผักสวนครัว เหลืออยู่เหลือกินเพิ่นจำหน่ายจ่ายแจกได้ครับนี่ เป็นสินค้าในครัวเรือนได้นี่
แจกน้องกิน
ครับ แจกพี่แจกน้องได้ซื้อได้ขายพร้อมหมดแล้วว่าธรรมดาเด้อบักเขือกระไรพุ่นน่ะ กล้วยก็งามงาม น้ำเฮาใส่น้ำบาดาลบ่ครับหรือจังไดนี่
บาดาลด้วยแล้วก็บ่อที่เลี้ยงปลานี่ด้วย
สระใหญ่แล้วจ้ะ
โอ้เพราะว่ามัน ดินอุดมสมบูรณ์เลยแหมถึกน้ำมันเป็นโพนบ่นี่คือจังไดเอาดินมาถมใหม่บ่นี่
ดินถมใหม่ฮะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกพืชปลูกผักครับพี่น้อง บรรยากาศได้เลย พี่น้องผู้นอนไห้นอนหน้าครับ เพิ่นมักบรรยากาศแบบนี้ครับเพิ่นออกมาอยู่ไห้อยู่หน้า ข้างหลังก็จะมี งัวอยู่ครับเพิ่นเก็บเฟี้ยงไว้ให้งัวเพิ่น ลุงอ้วนจะไม่ได้ข้ามหัวไปหรอก ขอถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆเทียงไห้เทียงหน้านะครับฝากไว้พี่น้องนะครับ พอนำเสนอวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้เพิ่นนอนไห้นอนหน้า ปลูกพืชหลายๆอย่างครับ โอ้ทุเรียนมันก็ปลูกตัวนี้ไหม ต้นทุเรียน โอ้การดูแลรักษาเพิ่น ระบบน้ำ ผู้ใดอยู่บ้านอยู่เฮียนในบ้านไหนครับ หรือต้องมาอยู่หน้าเลย
ก็
<laughs> โอ
อยู่น้ำอาจ้ะ
้ โอ้พ่อตา
แต่ว่าอาก็บ่อยู่แล้วอาเพิ่นไปอยู่แปดริ้ว
โอ้
ปิดบ้านไว้
โอ้เพิ่นมาอยู่ไห้อยู่หน้าเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านใหม่โพชัย
โอ้พากันอยู่หน้าหนังเห็นโพไซเหรอ
จ้า
ไม่โพไซ ของผู้ใหญ่ท่องสีตัว ผู้ใหญ่ทองสีโคตรประโค
กำลังจะทำกับข้าวจ้ะ
ครับผม นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าว
เดี๋ยวกินข้าวน้ำกันนะ
กินเช้าข้าวง่ายครับขอบคุณหลายครับ โอ้เก็บพอเก็บภาพบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเอ้ยผู้มัก นอนไห้นอนหน้าผู้มักทางด้านการเกษตร อันนี้เพิ่น ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา ครอบครัวอบอุ่นครับ ว่านะ ลุงอ้วนก็ขอนำเสนอฝากพี่ฝากน้องนะครับ ของพี่น้องผู้มามักเกษตรนอนไฮ่นอนนา อุดมสมบูรณ์ครับ อุดมสมบูรณ์ มันปลูกทุเรียน ก็มีหมากต้องหมากส้ม โอ้ครบวงจรครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องนะครับ ไปเพียงแค่นี้สักก่อนเด้อพี่น้องสำหรับผู้มักบรรยากาศท้องทุ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ ครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนานะครับ ความสุขความเจริญเป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อขอลาเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆที่ เฮ็ดคลิปฝากพี่ฝากน้องก็ได้
ครับ